สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมค่ะในช่วงของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจะเป็นอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ด้วยนะคะในเดือนมกราคมปี หกห้า นี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นในเรื่องของการเงินของท่านนั้นนะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะการเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายการเงินทุกอย่างนะคะที่ผ่านมาอาจจะไม่มีความแน่นอนแต่ในช่วงระยะเวลาของเดือนมกราคมนี้การเงินนะคะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอถ้าท่านทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็มักจะได้กำไรกำไรเข้ามาหรือถ้าทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆก็มีเกณฑ์นะคะจะได้โบนัสหรือเงินพิเศษอะไรในช่วงระยะเวลานี้ด้วยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ไม่ได้หมายถึงการเงินอย่างเดียวนะคะยังมีความหมายในเรื่องของภพโชคลาภในช่วงนี้นะคะตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเลยนะคะจนถึงเดือนเมษายนนั้นท่านมักจะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาอย่าลืมนะคะพยายามนะคะศึกษา สิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านเคยทำอยู่แล้วนะคะเกิดความซ้ำๆซากๆแล้วไม่ work นะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะคะในเรื่องของการงานหรือในเรื่องวิถีชีวิตของท่านขอให้ท่านมีสติแล้วก็เลือกสิ่งดีๆให้กับท่านนะคะทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีสำหรับชีวิตท่านนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องการงานของท่านค่ะในช่วงนี้นะคะการงานของท่านก็โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีพอสมควรบางท่านนะคะอาจจะมีการงานที่เข้ามาเป็นจ็อบเป็นจ็อบแล้วก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบ่อยๆบางท่านนะคะมีการงานเข้ามาแบบไม่ได้ดิ้นรนเลยงานเข้ามาเยอะมากแต่งานนั้นเสร็จงานนี้จบก็จะเป็นลักษณะเป็นจ็อบๆไปมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนั่นเองบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงบริษัทมีเกณฑ์การโยกย้ายบริษัทอ่ะบริษัทนี้เราไม่ค่อยจะถูกใจก็ไปทำบริษัทอื่นนะคะก็ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้การงานของท่านค่อนข้างที่จะวุ่นๆพอสมควรนะคะแต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะเป็นไปในทางที่ดีท่านก็เอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับดวงชะตาของท่านแต่ละท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเงินก็ดีการงานก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะในเรื่องต่อไปเราก็มาดูในเรื่องของความรักและความผูกพันในช่วงระยะเวลานี้นะคะค่อนข้างที่จะผะอืดผะอมกลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะยังมีความทุกข์ใจอยู่นะคะยังมีความวิตกกังวลใจอยู่นะคะและในช่วงประมาณนะคะกลางกลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปนั้นนะคะความรักของท่านนะคะถ้าท่านใดนะคะที่มีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์แยกกันอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งส่วนถ้าท่านใดนะคะถ้าดวงไม่แมทกันมีปัญหากันอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์เลิกลาต่อกันไปเลยก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะอาจจะมีรักใหม่เข้ามารักใหม่ตรงนี้นะคะก็ทำให้ท่านเกิดความรู้สึกว่าหนีเสือปะจระเข้อะไรทำนองนี้นะคะความรักยังไม่ค่อยจะลงตัวนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานและความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บนพื้นฐานของทุกทุกท่านจะต้องมีสติค่ะแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะปัญหาอยู่ตรงไหนแก้ให้ถูกจุดนะคะแล้วก็ดำเนินต่อไปให้ถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ